เราอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราคิด อยากให้คนรอบข้างเข้าใจ อยากให้สิ่งต่างๆดำเนินตามแผน แต่โลกนี้ไม่เคยอยู่ภายใต้การควบคุมของเรา และยิ่งเราพยายามควบคุมมันมากเท่าไหร่ ใจเราก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งฝืนก็ยิ่งเจ็บ เพราะธรรมชาติของชีวิตคือความไม่แน่นอน การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยอมรับว่า บางสิ่งไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะควบคุม แต่เป็นหน้าที่ของเราที่จะเข้าใจ ไม่ต้องฝืนให้ทุกอย่างสมบูรณ์ ไม่ต้องแบกทุกปัญหาไว้คนเดียว บางครั้งปล่อยให้ชีวิตไหลไปอย่างที่มันเป็น เราจะพบว่า ความสงบที่แท้จริงอยู่ในใจที่ไม่ดิ้นรน ยิ่งพยายามควบคุม ยิ่งทุกข์ แต่เมื่อเรียนรู้ที่จะวาง ใจจะเริ่มเบา และชีวิตจะเริ่มเป็นอิสระ